เม็ดอันนั้นใส่มันหอม
เม็ดผักชี
มื้อนั้นมันมีเบิดส่วนมื้อนี้แม่ไปหาซื้อเครื่องพะโล้ มันแล้วแต่สถานที่ไง มันต้องอยู่ฟู้ดแลนด์อะเครื่องพะโล้ตัวนี้ อ้าวนี่ โอ้โห นะคะ
ลอง
พะโล้ขาหมูนะคะ ตุนน้ำน้อยๆเนี่ยได้ที่ละ เนี่ย มาด้วยจ้าไม่กินพะโล้ขาหมู นี่ พะโล้ขาหมูของนางน้อยมาอีกแล้วจ้า เนี่ยจ้า คุณนะ โอ้ โอ้ใส่ นี่ พะโล้ขาหมูใส่ไข่